กินอยู่อย่างง่ายๆครับท่านผู้ชม วันนี้จะ เมนูเช้านี้ก็จะมี ทอดไข่เจียวใส่ ใบชะพลูแล้วก็ยอดชะอม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอมแดง ส่วนประกอบมีอยู่สองสามอย่าง ก็ตีไข่ลงไปสักสองฟอง ก็ วันนี้ก็จะเอามา ทอดแล้วก็จะมากินกับ น้ำพริกกะปิท่านผู้ชมทำง่ายๆ อยู่กินแบบง่ายๆนะครับ พืชผักอะไรต่างๆ เราก็เก็บได้ในบ้านของเรา ในบ้านในสวนไม่ต้องไปซื้อไปหาไกล ทำง่ายๆนอกนั้นก็ อยากจะปรุงรสแบบไหนก็เชิญเลยนะครับท่านผู้ชมปรุงได้ตามใจชอบ อันนี้ก็จะตีไข่ให้มันเข้ากับ ผักที่เราจะมาทอดรวมกัน ชะพูกับชะอมแล้วก็ หอมแดงเรียบร้อยครับ หน้าตาน่าทานเลยครับ เหมือนกับ พิซซ่าเลยพิซซ่าบ้านเรา พิซซ่าหน้าผัก